เสร็จแล้ว วิธีห่อข้าวน้อยนะ
อืม
คือเสร็จในการห่อนี่พี่น้องหยิบของอัน เครื่องขานบริวารทั้งหลายนี่ทั้งหลายทั้งปวง คือเรียบร้อยแล้ว10ตองคุณนายแม่เฮ็ด10ตอง เนี่ย บัดนี้เฮาก็สิมาห่อนี่บัดนี้ เนี่ย เบิ่งตัวอย่าง
วิธีการห่อ
นี่พี่น้อง
บางคนบ่เคยห่อก็สิห่อบ่เป็นนะครับพี่น้อง นี่
เห็นบ่
ง่ายๆสำหรับคนเป็นนะแต่ยากสำหรับคนเฮ็ดบ่เป็น
อันนี้เป็นกีบหมากกีบผู้เด้นี่เราก็ต้องมาใส่กันจังซี่ นั่น เห็นบ่นี่ โอ้ยเห็นบ่นี่
ว้ายคือสโลว์แล้วบัดนี้
บ่แต่ว่าก็ออกแล้วเห็นบ่นี่
<laughs>
<laughs> บ่แต่ว่าก็ออกแล้วเห็นบ่
เออ
เพิ่นว่าคัดวิธีคัดใบตองก็บ่ให้คัดแบบว่าอันนี้เด้พี่น้องบ่ให้คัดแบบไล่ขวางให้คัดแบบไล่ตรง
อืม
ตรงแบบนี้ เห็นบ่นี่
อืม
เห็นบ่ นั่น นี่คือห่อแล้วอันนี้
เรียบร้อย
ใส่หลัง วางไว้ทั้งทีก่อนมันก็ไปเอาปากกามาใส่ นั่น
โอ้ยกว่าสิแล้วพี่น้องครับหลายขั้นตอนคักอีหลีพวก
มันหลายคักพี่น้อง ถ้ามันใบตองมันใหญ่เฮาก็เอาพับเข้า ใบตองบ่อ่อนมันก็เลยเป็นสิล่ะ
เอาไปเผาไฟบ่
บ่แล้ว กาบา นี่ นั่น
อืม
แล้วเฮาก็เห็นบ่ นั่น
โอ้ป้าหน่อยทำเป็นไหมนี่
นั่น
เออ
อันนี้มันเป็นอันทางเฮากัด
อันนี้จะเป็นในห่อที่ว่าบุหรี่เนาะมาข้ามมาคำพู
เออนั่นล่ะ คำหมากคำพูเฮากับมัน
เออ
หยิบใส่กันจังซี่เห็นบ่นี่ แต่ถือว่าอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นหนึ่งชุด
ครับทั้งหมด10 ชุดเห็นแล้วสองทางนู้นป้าหน่อยก็กำลังจะทำห่อข้าวใหญ่ครับพี่น้อง
ทั้งหมด10 ชุด อันนี้ห่อข้าวน้อยบ่แม่นห่อข้าวใหญ่
ห่อข้าวน้อยเออ
เขาเอิ้นว่าห่อข้าวน้อย เขาก็ค่อยคับเข้า สมมุติว่าทางนี้มันเป็นตะลุออกเขาก็เอายับเข้ามาอีก กะว่าเสียงเสียง
เสียงสุด
เสียงสุด
รูปพับก้นมันไม่ได้หรอครับ
นั่น
มาแล้วพยาบาล
นั่น
มาวัดเสร็จแล้ว
นั่น นั่น คือ3ชุดพี่น้อง3ชุด
ได้แล้ว3ชุดแล้ว
โอ้ หลายคักสุดเนาะ
ข้าวสาร
ครับครับ
ข้าวสาร สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเร็ว
เนี่ยบ้านมาแล้ว
หากันได้ชุดแรกเลยครับ
ชุดแรก
ชุดแรก10ห่อ คุณนายเด้
กลับมา
บ่
มาแต่วัดเนี่ย
เออ
เรียบร้อยค่ะ
<laughs>
หลายของกิน เต็มตึกๆเลย
นั่นแหละมันจังบ่อึดบ่อยาก
บ่อยากอุดมสมบูรณ์เนาะ
เซี่ยวเด้เซี่ยวเด้ มาแล้วบ่เซี่ยวน่ะ
ละ
<laughs>
เจ้ากันเดี๋ยวอีก ถึงเวลาพุ่นละ
ให้ไปรับบ่ดิให้ไปรับบ่ดิ
กิน กินยังก่อน
โอ้สารพัดกินนะครับ
<laughs> กินปลาแดกตอน
โอ
นั่นแล้วมันจะใส่
้
โอ้ยสุดยอดเลย
มา
อืม
สีแซ่บว่าซั่น
ลวกก็แล้วแล้ว
โอ้ยแนวมักกัน
อืม
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดไป
เอา ได้ไปแล้ว 4ชุดแล้วพี่น้องครับ
โอ้มันหลายโพดมันล้น
ไปคั่วพริกก็ได้
เออเอา
อืม
มันล้น แม่ม ห่วงหน่อยโพด
โอ้บรรพบุรุษก็ยี อิ่มน้ำสำคัญ
ขาแต้
สนุกกิน
ขาแต่เราขาวเด้อจะเรียกเราขาว
โอ้
สนุกกินปาดยัง
<laughs>
น้ำปะนะ
น้ำปลาร้า
เวลาประมาณ10 โมง 10 โมงครึ่งมันนะหลวงพ่อว่า
10โมงครึ่ง
ประมาณพุ่นล่ะหลวงพ่อเนาะว่ากันพร้อมเพรียง
ทันไหมล่ะคุณนายแม่ทันอยู่หรอกเนาะ
ขอให้เวลานั่นล่ะแต่ก็
3 4
โอ้ย
อุ้ยตำดังฮวนเลย
นัวปลาแดกบ่
กินนัวกินนัว
มีมันทุกอย่างเลยเนาะโอ้ย เฮือนอื่นเขาก็สิเฮ็ดคือจั่งซี้อยู่บ่นี่คือโพดโพแท้ป๊าด
เพื่อนอื่นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะแต่ว่ากับเพิ่นก็บ่ได้หลากหลายคือเฮา
คนละสไตล์
อันนี้ อืม
เออ
อันนี้สิ
เฮ็ดคือกันไว้คน
บ่อึดครับพี่น้องครับแนวอยู่แนวกินป๊าดได้ทุกอย่างครับ
เพิ่นบ่ได้มีสุอันสุอย่างคือเฮา
บ่แม่นเพิ่นสิมี อาจสิ ของดีกว่านี้บ่
ของดีหยัง
ของดีปลาแดกตอน
ปลาแดกตอนตัวใหญ่เขา
อืม
เดี๋ยวออกมา
อืม อืมแตกมาแล้ว
ใบตองมันบ่นิ่มว่ะเอา ส่วงไม้เปียงอ่อนๆอย่างนี้เนาะเอามาชุ่มเหลียงๆอะไรยกมาเลยยกเลยก็จะเลือกเอา ใบตองมันบ่อัน อ่อน มันไม่เป็น
ปกติต้องเผาไฟก่อนด้วยเนาะ ใกล้แล้วครับ พูดแรกครับใกล้แล้วพูดแรก
พี่น้อง
หมดยุคสมัยอันคุณนายแม่สัญญาณบ่ได้อยู่เนี่ยป้าน้อยก็จะขี้คร้านเฮ็ดอยู่ต่อไป พาลูกพาหลานเฮ็ดบ่น้อนี่
ซ้อนมั่นใจอยู่คันซ้อนคันบ่ซ้อนบ่มั่นใจ
อืม
มาบัดนี้มา
อะไร
ซ้อนก่อนซ้อนก่อนคันบ่ซ้อน
วันนี้วันอังคารเลยวันนี้ มื้ออื่นวันพุธต้องไปเอาหัวหมูนะคุณนายแม่ เออวิธีการห่อ เนี่ย ห่อเสร็จแล้วก็สิเอาไปกระเตาะมาใส่บัดนี้ครับ
เอา ให้ใบตองซ้อนก่อนพี่น้องมันเป็นคือจั่งบ่มั่นใจนี่
อืม
หลายโพด
อืม เอาห่อที่เก้าแล้วบัดนี้
ตามประเพณี
อืม
พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาเฮาก็จื่อเอา ออกมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เอา
จื่อเอาจำเอา
สุดท้ายท้ายสุดครับห่อสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายท้ายสุดติ
เสร็จแล้วก็อีกชุดหนึ่งแล้วบัดนี้ชุดหนึ่งก็คือ10ห่อพุ่นนะครับพี่น้อง10ห่อคือชุดหนึ่งครับครอบครัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ
อันนี้คือเป็น10เซตพิธีแล้วเด้บัดนี้ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว เป็นห่อข้าวน้อย อันนี้คือชุดหนึ่ง10ตองพี่น้องบัดนี้เป็นห่อข้าวใหญ่บัดนี้ไปเบิ่ง พิธีห่อข้าวใหญ่บัด
เอา
พิธีห่อข้าวใหญ่จบไป
จบแล้วครับเอาอีกคลิปหนึงบ่
อีกคลิปหนึ่งมาเบิ่งห่อข้าวใหญ่บัด
เอาข้าวน้อยเสร็จครับพี่น้องมาเบิ่งห่อข้าวใหญ่ต่อ
ให้มันเป็นเซตเป็นเซต
ครับ